สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาให้โชคเนาะจ้าทุกคนจ้านะคะ อาจจะมาสั้นๆ อาจจะบ่ได้เจอกันนานเด้อจ้าพี่น้องจ้า ด้วยชีวิตประจำวันจ้าทุกคนนะคะ เกี่ยวหญ้าให้งัวแหน่หาปลาแหน่จ้าทุกคนบ่มีคนถ่ายคลิปวิดีโอให้เนาะจ้ะเนาะ มันลำบากเนาะจ้าทุกคนจ้านะคะ เดี๋ยวฝนตกมาแล้วเห็ดออกสิมาเก็บเห็ดให้เบิ่งดอกเด้อจ้า ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ก็ได้ขอบคุณหลายๆจ้า แต่มื้อนี้เอาโชคมาให้เนาะค่ะเนาะทุกคนจ้านี่ค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ จับคู่ได้กับประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ให้วิ่งแปดค่ะทุกคนนะคะ วิ่งแปดวิ่งสองนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีโชค ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรง ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขเด้อจ้าพี่น้องจ้านะคะรวยๆจ้ามื้อนี้จ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า เขียนบ่ละเอียดอย่าว่ากันเด้อจ้าบ่มีเวลาจ้า <laughs> มีแต่เวลาไปจ้ามื้อนี้ก็เตรียมเฮ็ดกับข้าวเตรียมออกไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอีกคือเก่าจ้าทุกคนนะคะ มื้ออื่นก็มีโปรแกรมมาสิไปหาปลาอีกจ้า ชีวิตประจำวันเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดไปหาไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้านะคะ จริงๆแล้วก็คิดถึง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ไปก่อนพ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า